ว่าราคา
สวัสดีครับ วันนี้ CK การช่างนะครับ มีโอกาสได้ส่งงานนะครับ ลูกค้า request มานะครับ ต้องการโลโก้ดำนะครับ ต้องการแต่งหน้าดำทำดุครับ โหดๆ by CK การช่างนะครับ จัดให้นะครับ
ยังเหมือนเดิม
ขอมาจัดให้นะครับ
มิดฟิลด์มีโอกาสมากกว่า
ตัดโลโก้ โทนสีดำนะครับ
หน้ามันต้องมีคนออก
นี่นะครับ
มกราคมนี้โอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างยากแต่ว่า โอบาลาก้าเอ็นเคเทียหนึ่งในสองคนนี้
ตัวนี้นะครับเป็นกระจังตัว Triton Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นของ Triton Plus นะครับ แต่ใส่หน้าตัว cab นะครับ ตัว cab กับตัวพัดนะครับ สามารถใส่กันได้นะครับ กระจังของ ปี 09 ถึง VG Turbo นะครับ 178 นะครับ ของ Triton นะครับ สามารถใส่กันได้นะครับ โฟกัสที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ
ณเวลานี้
กระจังเคลือบ Kevlar นะครับตัวนี้เป็นตัวพัดนะครับ by CK การช่างนะครับ ลูกค้า request มาต้องการ แต่งหล่อนะครับนะ พาไปชมทุกซอกทุกมุมนะครับ คุณไม่หลอกดาวนะครับ
คราวนี้คุณมิชิโก้มันเป็นปัญหาคาราคาซัง
ชมนะครับ
มีโอกาสสูง
ทุกซอกทุกมุมนะครับ จัดให้นะครับ
ผลงานไม่ตอบโจทย์ตั้งแต่เซ็นบอร้อยอยู่2ครั้งก่อน เป็นตัวเลขน่าตกใจแล้วก็สัญญาเนี่ยจะมีถึงปี
นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ลูกค้า request มานะครับ ต้องการแบบ ดูหน่อยนะครับ โลโก้โทนสีดำนะครับ น้อยคนที่ กล้าเล่นนะครับ แต่ว่า CK การช่างก็เห็นว่าสวยและแปลกดีนะครับ ส่วนมากลูกค้าก็เล่นสีแดงกันนะครับ
หนึ่งในคนที่
ไททันพัด พาไปชมตัว cab นะครับ ที่ใส่ทำไมถึงใส่ว่าใส่ตัว cab ได้นะครับ นี่นะครับบล็อกตัวเดียวกันนะครับไททันพัดนะครับ ใส่ของไททัน cab ก็ สามารถใส่กันได้นะครับ
ใส่ชื่อแบบนี้
หลายคน
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการ
ใส่ได้ไหมอะไรต่างๆนะครับ แต่ ของ Pajero 2014 ใส่ไม่ได้นะครับ คุณต้องไปแปลงไฟนะครับ อันนี้ก็ความรู้นะครับ
อย่างแรกคือ
ต้องไปแปลงไฟตัวนี้นะครับ ไฟบล็อกคนละตัวนะครับ
หมดปี 2023
ถ้าจะใส่นะครับ ต้องไปเปลี่ยนแปลงหน้าด้วยนะครับ
เขาอ้างว่า
ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้รีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ
เป็นหนึ่งในทีมที่อยากได้
พัดใส่ cab cab ใส่พัดนะครับ สามารถใส่กันได้นะครับ
แล้ว เขาก็เชื่ออีกว่าคริสเตียนเต้
โอเคนะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยว พามาชมตัวพระเอกของงานของเราก่อนนะครับ
แต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าอาร์เซนอล
นี่นะครับ
อาร์เตต้าและอาร์เซนอลไม่
ชมกันอีกรอบนะครับ
เขาบอกจะเอาคูตินโญ่มา
ก็เป็นแนวทางนะครับ กระจัง Kevlar ดำ โลโก้สีแดง Kevlar ดำ โลโก้ดำนะครับ มันก็จะต่างกัน ไปอีกแบบนะครับ ดุๆโหดๆนะครับ แต่งสไตล์ไหน CK การช่างจัดให้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ช่องทางการติดต่อก็ โทรไลน์นะครับ 0928647570 นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ
แสนหนึ่ง แล้วก็เอาคูตินโญ่มาใช้
ฝากกดติดตามนะครับเผื่อบางครั้งบางทีเป็นรถรุ่นที่ท่านใช้อยู่นะครับเป็นแนวทางนะครับการแต่งทำอะไรได้บ้าง อะไรประมาณนี้นะครับ CK การช่างนะครับอัปเดตทุกวันนะครับงาน
มันก็ต้องผลักดันนักเตะ
มีทุกวันนะครับ
ลาก้าแบบนี้
ก็อันไหนที่
อยากได้นักเตะคนหนึ่งเขาก็เลย
ใหม่ๆครับหรือว่า
ย้ายแล้วซ้อมมา
ให้ความสนใจลูกค้าทักเข้ามานะครับ CK การช่างก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเป็นแนวทางนะครับว่า ประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับลูกค้าส่วนมากจะขอดูรูปหน่อยนะครับก็ พยายามรีวิวให้นะครับเข้าไปช่อง YouTube ได้เลยครับ CK ภาษาอังกฤษนะครับ CK การช่างอยุธยาพิมพ์เข้าไปครับ เป็นแนวทางการแต่งนะครับ
ฝั่งซ้ายเป็น
โอเคครับก่อนจากก็พาชมจะๆอีกรอบนะครับ นี่ครับ
แต่ว่า ปัญหาที่มัน
ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขึ้นมาเพราะตอนนี้บาร์เซโลนาจะปล่อยคูตินโญ่แน่ๆ หาที่ลงให้คูตินโญ่ในเดือนมกราคมนี้